สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตติดดิน Freedom life นะครับ วันนี้เรามาดูอาจารย์ปิงเยี่ยวฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้คือกระบวนการการหมัก
ครับ
ดินสัมมาฟาร์มนะครับ
แล้วมันจะเป็นดินได้ไงอ่ะ
แล้วมันจะเป็นดินได้ยังไงฮะ
นะครับเนี่ยครับ ก็จะได้เคลียร์กันไปเลยเนาะวันนี้เนาะก็หลายๆคนอยากรู้ว่ามันได้มายังไง เนี่ยครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือหนึ่งใบอ้อยครับ
สอง
เดี๋ยวมีใบไผ่ครับ เดี๋ยวเราทำกองใบอ้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำกองใบไผ่อีก นะครับ ก็ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันจะเป็นดินได้ยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันแต่อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เรามาใช้ประโยชน์ในการเอามานั่งในงานเลี้ยงแล้วเราก็ เอามาหมักทำเป็นดิน ผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นใบอะไรก็ได้นะครับ คือแบบว่าไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นใบก้ามปูหรือใบอะไร เรามีอะไรเราใช้อันนั้น เพราะทุกอย่างคืออินทรีย์วัตถุนะครับ
ใบกระท่อมได้ไหมฮะ
ใบกระท่อมได้ครับ ถ้าเกิดโหต้นทุนก็จะสูงนะพูดถึงนะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ง่ายๆก็คือเอามาปูเป็นชั้นนะครับ แล้วก็ใส่มูลสัตว์เข้าไปนะครับ ก่อนใส่ก็รดน้ำไปให้มีความชื้นนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ทั้งหมดมันจะแตกตัวในความชื้นมันจะเจริญเติบโตนะครับ หลายๆคนบอกว่าใช้ใส่ยูเรีย แต่สัมมาฟาร์มไม่ใส่นะครับสัมมาฟาร์มมีอะไรที่ดีกว่ายูเรียครับ จริงครับ ย่อยดีกว่าครับทำ balance ได้ดีกว่าครับ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของมูลสัตว์ใส่เน้นเน้นแน่นๆครับ นะครับ แล้วก็คือทำไมถึงกล้าใส่เพราะว่าจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่เราใช้มันก็มีกำลังที่มหาศาลอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ยังมีเอนไซม์4จำพวกที่แข็งแรงนะครับ มีอาหารให้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาราด ผสมลำหรืออะไรเลยนะครับ ตรงนี้ ถามว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้ คือเอาง่ายๆครับ อะไรก็ได้ที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นชั้นๆไปนะครับทำแบบนี้ต้องกลับกองไหมจริงๆเราก็ไม่ต้องกลับกองครับผมเพราะว่าจุลินทรีย์สายพันธุ์เราสามารถทนความร้อนได้ถึง280องศาครับ นะครับ แต่ถ้ายังเป็นจุลินทรีย์พวกสายพันธุ์พอดอสังเคราะห์แสงหน่อกล้วย พวกนั้นมันทำให้เปื่อยครับ มันทำให้เปื่อยมันไม่ได้ย่อยนะจริงๆแล้วมันทำให้เปื่อยนะ
จุลินทรีย์นี่ทนความร้อนได้เท่าไหร่นะครับ
280องศาครับ
200 แหมถ้ากินจุลินทรีย์เข้าไปตกนรกไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
<laughs> ครับอันนี้ผมไม่ได้โม้หรือว่าพูดไปเองนะ อันนี้ก็คือผ่านการทดลองมาจากทางแลบนะครับ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เย็ดมา
ครับ คืออย่างนี้ก็คือถ้าเกิด
หวังว่าเสียงคงไม่เข้า
คือเอาอย่างนี้ก็คือเขาบอกผมมายังไง ผมก็ ฟังมาแล้วผมก็เอามาลองใช้แล้วผมก็ลองพิสูจน์ดูแล้วมันก็ย่อยสลายได้จริงๆจากปกติปุ๋ยเนี่ยหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยส่วนใหญ่จะทำกัน2 เดือนกว่า3 เดือน4 เดือน แต่ผมทำประมาณ45 วันเนี่ยก็เริ่มเอากลับมา mix ผสมได้แล้ว แล้วก็ลองเอาไปปลูกพืชอย่างที่ไลฟ์ไปเมื่อคืนบอกว่า การทดลองในการปลูกพืชเราปลูกยังไง ก็คือเราเอาเมล็ด แตงกวาเนี่ยโยนไปในแต่ละกองเลยถ้ามันงอกแล้วมันทอดยอดได้นั่นคือใช้ได้แล้ว
แตงกวาลืมทุ่ง
แตงกวาเอ้ยไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เอาน้ำพอเป็นสังเขปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเทมูลสัตว์เดี๋ยวดูวิธีเทมูลสัตว์หลายๆสำนักบอกว่า ใช้มูลสัตว์ 20% ทำปุ๋ย1 ตัน ใช้มูลสัตว์มา200 กิโล นะครับสัมมาฟาร์มใช้500 โลเลยครับ แน่นๆครับผมไม่กลัวครับตัวนี้ ดู มันย่อยได้จริงไหม ที่สำคัญนะไฮไลท์ของเรานะเราบอกเลยว่ามูลสัตว์ที่เราใช้เนี่ยเราควบคุมการผลิตมูลสัตว์ได้ด้วย วัวกินอะไรเราก็ไปเสาะหามา เราอยากได้อะไรเราก็ไปตามดูว่าวัวบ้านนั้นกินอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็มาวิเคราะห์แยกแยะ นะครับ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ใช่ครับ
ขอเป็นตัวย่อหน่อยฮะ
ทบยจบ
<laughs>
นะครับเล่นกับดินครับเล่นกับขี้ครับขายขี้รวยนะครับบอกไว้เลยนะครับคนที่ไม่รังเกียจขี้นะครับคนนั้นนะครับจะมีอาชีพครับผมนะฮะ มีกินเพราะขี้นะครับ <laughs> นะครับประมาณนี้ใส่ไปเรื่อยๆครับ
ถ้าเป็นขี้คนได้ยิ่งดีนะ
เยอะ
10 กระสอบก็ตกประมาณ100 กิโล เพราะว่าขี้วัวพวกนี้มันมีมวลที่ว่า1วัวกินอะไรกินกากถั่ว2กินอะไรกินข้าวโพดกินหญ้าเนเปียนะครับกินอาหารชั้นดีครับผมถูกย่อยสลายออกมาก็จะได้อาหารที่มันเป็นชั้นดีนะครับจริงๆแล้วมันไม่ต้องวัดค่าในเรื่องของ
อืม
NPK ที่สูงหรอกครับว่าเป็น N ต้องสูง P ต้องสูง K ต้องสูงแล้ว คือทำเป็น balance ดีกว่าเพราะว่าพืชมันไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วพืชมันก็หากินเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้เชิงลึกจริงๆอะแล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกันที่นี่ นะครับแล้วเดี๋ยวเขียนกราฟให้ดู
ต้องทำทรงผมทรงนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับเข้ามาจับผักหมดเลยครับ
<laughs>
นี่ <laughs> เห็นไหมเนี่ยที่บอกว่ามันมีดินได้ไงอ้าวก็ลานตากขี้วัวมันมีดินน่ะมันก็ต้องมีบ้างถ้าเราเจอเราก็หยิบออกให้นะครับ นี่ครับผม เห็นไหมฮะกินฟางกินกากถั่วนะฮะ
วัวไม่ได้อยู่บนคน
นะครับนี่เราก็ทำให้ดู ใส่เลย วัวใส่เลยอ่ะใส่เสร็จ
อืม เนี่ย
ผมก็จะรดน้ำไปเรื่อยๆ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 นะวันนี้ไม่ต้องหลักการอะไรมากก็คือสนุกสนานกันไปนะครับทำงานยังไงให้มีความสุขนะครับเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆเราก็ต้องอย่าไปเครียดมัน นะครับ
เราใส่แต่ขี้วัวนะครับไม่ได้ใส่
ครับเดี๋ยวให้คุณวัชรกรเขามาดีกีตาร์ให้กองปุ๋ยฟังด้วยนะ
อืม
ดินจะมีคุณภาพครับ
อาการน่าจะแย่
10 ลูกนะ10 ลูกเทให้ balance นะครับยังไงก็ได้เกลี่ยก็ได้หรือว่าจะไม่เกลี่ยก็ได้นะครับ เพราะเรามั่นใจว่าจุลินทรีย์เราเก่งเราบอกเลย นะครับใครจะบอกว่าเราผิดก็ได้นะใครจะบอกว่าเราถูกก็ได้ใครที่ไม่เคยเห็น ก็ดูไว้นะครับอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ จริง หลักการคือเขียนกราฟตารางมาว่าต้องวางเป็นชั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าเหยียบอย่างงู้นอย่าเหยียบอย่างนี้ก็เพราะจุลินทรีย์คุณไม่เก่งไงไม่มีอากาศไม่มีอะไรคุณก็ทำอะไรไม่ได้ไงแต่ของเราเนี่ยจะกองเท่าภูเขาสูงก็ยังได้เลยครับ นะครับ
เคยทำมาแล้ว
เคยทำมาแล้วครับ กองละ40 ตันก็ทำมาแล้วนะครับเขาบอกว่าทำกองละตัน มันจะย่อยดีผมทำกองละ40 ตัน ผมก็ทำแค่45 วันนะครับแล้วก็ลองปลูกพืชดูก็ปลูกได้ครับ นะครับ เลิกเลยครับ เราต้องออกมาจากในแก้วที่เขาครอบ การเรียนจริงๆแล้วถ้าเกิดไปเรียนมาบางทีก็เหมือนถูกครอบ เพราะเราจะรู้ได้ไงว่าอาจารย์ท่านนั้นที่สอนเรามาเขาก็ถูกครอบมาเหมือนกันอ้าวนี่เราพูดเรื่องจริงนะครับ
อืม
จริงไหม ถูกไหมอ่ะ เล่นไปเลยขี้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่สกปรกหรอกจริงแล้วเป็นเส้นใยพืช แต่คนอุปโลกไปเองว่าเป็นขี้อะไรที่ออกมาจากตูดคือขี้ใช่ป่ะแต่จริงแล้วมันไม่ใช่ นะครับคนเราต้องมองนะครับ
แล้วไอ้ที่มันดังพรวบเข้าไปกับตูดอะ
อะไรนะครับ <laughs> นอกเรื่องตลอด นะครับแบบนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนนี้เสร็จรดน้ำ เสร็จแล้วไม่มีอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวก็ใส่
เฮ้ย
ใบไม้
นโรดถึงคาดแล้วเนี่ย
ถึงได้นะครับ ถึงคาดแล้วนะครับจริงๆแล้วเรามีวัตถุดิบเยอะนะครับแถวบ้านเรามีใบไผ่นะสำหรับใครที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วเดี๋ยว inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปเก็บใบไผ่มาหมักกันหมักเสร็จแล้วกลางวันเรากินอาหารตอนบ่ายเราลงสนามทำแปลงอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็เรามาเรียนในเรื่องของวิชาการไม่ต้องปวดหัวเลยไม่ยากเลยครับจริงๆนะครับ
นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ มาแล้วก็หิ้วข้าวสารมาด้วยครับผม
เลยครับเวลาท่านทำเสร็จแล้วใช่ไหมท่านจะเอาดินของท่านเนี่ยกลับไปดูการเปลี่ยนแปลงในการย่อยสลายว่า1กระสอบที่ผมบอกว่า30กิโลย่อยเหลือ7กิโลจริงไหมนะครับในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับนั่นหมายความว่ามีกระบวนการการทำงานกิจกรรมในโครงสร้างกายภาพของในการหมักเนี่ยที่ดีนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการเน่าเปื่อยเป็นตัวแปรนะตัวนี้คือเกิดจากการย่อยสลายนะครับผมต้องเข้าใจนะที่บอกว่ากองปุ๋ยมันยุบนั้นมันเปื่อยไงมันเปื่อยไงเปื่อยแล้วมันร้อนร้อนมันเปื่อย นะครับคนเราคิดว่ามันย่อยเร็วจริงแล้วมันไม่ใช่นะมันต้องย่อยจริงๆนะกระบวนการการย่อยสลายเรามองไม่เห็นนะ แต่ที่เราเห็นนั่นคืออาการเน่าเปื่อยนะต้องฟังนะตรงเนี้ย ทำไมต้องมีอากาศเข้าไปป่วนทำไมต้องเอาท่อเจาะเพื่ออะไรคายไงคายกลิ่นคายแก๊สคายอะไรอย่างงี้ถูกปะ มันก็ต้องมีกระบวนการการทำงานของมัน ตัวนี้มันง่ายเดี๋ยวคอยดู นะครับ น้ำใส่ครับให้ท่วมเลยก็ได้ครับสูตรผมอะจริงๆนะท่วมเลยก็ได้นะครับ ยิ่งชื้นยิ่งดีครับเพราะว่าจุลินทรีย์ที่สามารถอยู่ได้ยันในก้นบ่อปลาที่เป็นดินเลนนะครับก็อยู่ได้ครับตัวนี้ครับผมนะฮะ ก็เลยความชื้นจะเป็น 100% เลยก็ได้ครับเติบโตได้ในน้ำด้วยจุลินทรีย์สายพันธุ์นี้นะครับ ถึงเน้นความชื้นเป็นที่ตั้งครับผมชื้นมากๆก็ดีครับแต่ค่ายอื่นจะมองว่าให้ชื้นเท่านั้นเท่านี้ชื้น 50% อย่าให้เกิน 65 เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเป็นเชื้อโรคเข้าใจจะถามว่าเชื้อดีเชื้อร้ายมันก็ต้องแก้ทางกันเองทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีดีและร้ายคนหนึ่งคนยังมีทั้งดีทั้งร้ายเลยนะครับทำไมเชื้อโรคจะมีทั้งดีทั้งร้ายไม่ได้นะจริงๆตรงนี้เราต้องมองภาพนี้ด้วย นะครับสุดท้ายนะ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเองนะครับสิ่งดีๆนะครับแล้วที่สำคัญเรามาดูกันว่าผมจะมีเห็ดฟางกินไหมตรงเนี้ย นะครับ ภายใน1 เดือน 5 วัน ผมการันตีเลยมา เอาดิ
45 วัน
ครับผม1 เดือน 5 วันพี่
เออไม่ใช่
เดี๋ยวจะมีเห็ด เห็ดฟาง
1 เดือน 5 วันก็35 วันประมาณ36 วัน
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมันจะมีเห็ดสีส้มเห็ดดอกสีดำมีราสีส้ม
มีเห็ดปีไหมฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ นะครับ อันนี้เราจะพูดคร่าวๆนะจริงๆแล้วถ้าอยากจะให้เป็นรายละเอียดจริงๆก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเหมือนอย่างพี่เอสเนี่ยพี่เอสมาแต่เช้าเลยพี่เอสตีตั๋วคนแรกเลย นะ
ครับเดี๋ยวแกจะผูกเปนอนแล้ว
จะลงหลุมแล้ว
<laughs>
นะครับอันนี้แค่ลดไปให้พอชื้นๆนะครับ บางคนมองอย่างโหชื้นแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่นะเชื่อไหมเนี่ยเปิดดูยังไม่ติดเลยนะ เขาว่าซากอ่ะ นะครับ คือเราต้องเก็บรายละเอียดนะครับทุกรายละเอียดในการทำงานนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องไปอ้างอิงไม่ต้องจำเป็นว่าเราต้องไปดูวิธีของคนอื่นเราทำวิธีของเราก็ได้อะไรก็ได้ครับ แต่ให้เราศึกษาก่อนนะครับทดลองไปก่อนเรื่อยๆครับการเรียนเกษตรก็เหมือนกันการทำเกษตรก็เหมือนได้ถึง3วิชา1ได้วิทยาศาสตร์แน่ๆครับ นะครับ2ได้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนครับผม แล้วก็ได้วิชาในเรื่องของพุทธศาสนา นะครับ
ยังไงฮะ
ก็ทำอย่างมีสติไงครับปัญญาวิเศษครับ
นี่ นี่ บวชวันไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
บวชวันไหนเนี่ย
บวชแล้วครับบวชวัดหนองด่านครับผม นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็เป็น
อ่ะโอเคนะใส่นี่เลย ใส่ใบเลย ใส่ใบแบบไม่ต้องยียี โอเค นี่ครับประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก็คือทำนี้ไปเรื่อยๆทำเป็นชั้นชั้นชั้นทำเท่าสูงเท่าที่เราพอใจเลยแต่ว่าหลักการของคนอื่นเขาก็จะบอกว่าให้สูงประมาณ1 เมตรหรือสูง1.50 เมตรฐานกว้าง2 เมตรจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ไม่เกี่ยวครับมันไม่จำเป็นถ้าคุณมีจุลินทรีย์ที่ดีอะครับถ้าคุณเปิดใจกว้างอะถ้าคุณยังไปถูกครอบว่าคุณต้องใช้พอดอ สังเคราะห์หรือสังเคราะห์แสงน้ำนู่นน้ำนี่ จบครับคุณก็ต้องถูกครอบคุณก็ต้องใช้พื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดแต่เราแบบว่าเขาเรียกว่า แบบไร้ขอบเขตเลยครับเป็นแบบอะไรฟรีดอมนะก็คือทำยังไงก็ได้เดี๋ยวมันย่อยออกมาเดี๋ยวเอาไปปลูกพืชก็งามแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยหรือถ้าใครอยากเห็น พืชผักสวนครัวที่ปลูกจากดินที่เราทำนะ เพียวๆนะโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะเราก็มีนะต้องเข้ามานะ ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณทุกๆการติดตามครับชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับผมแล้วก็ Subscribe กันเข้ามานะครับให้ครบ 10,000 sub เร็วๆนี้ครับผม เดี๋ยวถ้าครบ 10,000 sub เดี๋ยวจะแจก ของแจกอีกนะครับผม
แจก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 
แจกอีกแล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อคืนแจกกล้วยแดงอินโดไปนะครับ
ครับผม
แจกกันไปแล้วกันนะครับผมแจกกันไปนะครับ
แจกครับแบ่งปันครับไม่ต้องขายปั่นครับตรงนี้ครับเอาไปเลี้ยงดูเอาไปเรียนรู้กันครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับ